อาหารหมูนะครับอาหารหมู เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็แล้วแต่นะครับให้เป็นยายายาเนเปียยาหวานอิสราเอลแล้วแล้วแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะมีแนวอื่นมาเสริมบ้างในเรื่องของอาหาร จังอาทิตย์นี้ก็ให้ให้ยา เขาก็ใส่เป็นเป็นข้าวเปลือกก็ได้ครับ
ครับผมวันนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการให้อาหารหนูนะครับกับคุณพ่อเจ้าของฟาร์มใหญ่ลือฟาร์มนะครับ
ครับผมใหญ่ลือฟาร์มนะครับฟาร์มหนูนากาฬสินธุ์นะครับ
การให้อาหารหนูนี่มีเทคนิคหรือว่าวิธีการอย่างไรครับ
การให้อาหารหนูกับกับคงจะไม่มีขั้นตอนอย่างมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง ค่อย ค่อยสังเกตนะครับ เขาให้อาหารลงไปนี่ ก็คือ ภายในมื้อนั้นนะครับก็ให้ให้หนูกินให้หมดบ่ให้เหลือหรือถ้าอาหารเหลือ อาหารเหลือเฮาเฮาก็ให้หน่อยลงเพื่อมื้อต่อไปสิให้หนูกินให้หมดนะครับอาจะเฮ็ดให้เฮา ลดต้นทุนนะครับประหยัดถ้าอาหารเหี่ยหลาย ก็เฮ็ดให้สิ้นเปลืองนะครับคือเฮาเฮาต้องเบิ่งเป็นบ่ๆไปครับผม
วิธีการเลือกอาหารนี่เราใส่อาหารอิหยังครับ
อ่า ถ้าเฮาทั่วไปก็ใส่ อาหารหมูนะครับอาหารหมู เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็แล้วแต่นะครับส่วนหลายจะเป็น ถ้าเบอร์หนึ่งก็สิให้เป็น เป็นหนูขุนนะครับแต่ว่าเบอร์สองเบอร์สามเขาก็ให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่ง เขาก็บ่อยากให้ โปรตีนสูงหลาย ก็ย่านหนูอ้วนนะครับถ้าหนูอ้วนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การการมีลูกได้นะครับไขมันหลายก็มีลูกยากนะครับ
พ่อครับจังกรณีที่คน บ่ได้เลี้ยงหลายเลี้ยงตัวสองตัวนี่เอาเศษอาหารให้ได้บ่ครับ
ได้คือกันครับ บางท่านอาจจะ บ่ได้เลี้ยงเป็นอาอาจจะเลี้ยงไว้บริโภคในครอบครัว บ่อสองบ่อ เขาก็ใส่เป็นเป็นข้าวเปลือกก็ได้ครับข้าวเปลือกหรือหญ้านี้เปียหญ้าหญ้าหวานอิสราเอลได้ซึ่ง เป็นอย่างที่หนูกินนั่นแหละครับ ก็ก็ได้ครับได้คือกันครับ
พ่อสาธิตวิธีการให้อาหารนะครับ
ครับ
ปกติแล้วเราให้ปริมาณเท่าใดครับพ่อ
จัง จังบอเนี่ยครับบอ
ต่อบ่อ
บอที่มีมีสามตัวนี่ก็ อาจจะให้ จะให้ประมาณเครื่องแก้วนะครับเครื่องแก้วประมาณนี้ ครับให้ประมาณเครื่องแก้วนะครับในลักษณะของมื้อนี้นะครับ อาหารเหลืออาหารเหลือเขาก็สิให้น้อยลงนะครับเขาอาจจะให้ ให้บ่ถึงเครื่องแก้วนะครับให้ให้ให้น้อยลงไปอีกเพื่อว่าจะให้หนูกินให้มันให้ให้หมดนะครับ อาหารจะบ่ได้เหลือนะครับ
ครับ จังมื้อนี้ก็เหลือก็บ่จำเป็นต้องให้เนาะครับเนาะ
ครับหรือให้นิดเดียวให้นิดหน่อยหรือบ่ให้บ่ให้เลยนะครับเพื่อว่าให้หนูหนูหนูกินให้หมดนะครับ
อืมจังอันนี้ก็มีอ่าข้าวโพดเนาะครับแม่นบ่ครับ
ข้าวโพดก็มีเสริมครับ มีข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังตากแห้งบางมือเขาก็ให้ ให้เป็นยายายาเนเปียยาหวานอิสราเอลแล้วแล้วแต่ว่าอาทิตย์หนึงเขาอาจจะมีแนวอื่นมาเสริมบ้างในเรื่องของอาหารอ่าจังอาทิตย์นี้ก็ให้ให้ยา ยาหวานอิสราเอลไปไปหนึ่งมื้อจังสินะครับให้ข้าวโพดไปหนึ่งมื้อจังสินะครับ